สวัสดีครับ Camping Talk กับพลพัฒน์ครับผม วันนี้จะพาไปดูรถนะครับปิกอัพ4ประตูนะที่เขาตีตู้ขึ้นมา ด้านหลังตรงที่เป็นบริเวณกระบะนะครับ เพื่อที่จะเอาไปทำเป็นรถนอนนะ ผมก็ให้นิยามคันนี้ว่าเป็น camper truck ในยุคนี้นี่ คนที่มาแคมปิ้งหรือท่องเที่ยวตามแหล่งธรรมชาตินี่ เริ่มจะมีการปรับและอัปเกรดขึ้นหลายท่านเลยนะ ย้ายจากการนอนเต็นท์นะครับ แล้วก็เอารถที่มีอยู่เนี่ย มา DIY นะครับทำเป็นรถ อะไรทำเป็นรถนอนนะครับ สำหรับเคลื่อนย้ายเร็วนะเคลื่อนย้ายเร็วเดินทางเร็วนะครับ สะดวกสบายนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า พี่เขา DIY ออกมาแล้วหน้าตาเป็นอย่างไร เป็นวิดีโอสั้นๆนะครับ ประมาณสัก 2 นาทีนะครับ อาจจะยังไม่ได้ลงลึกใน รายละเอียดและ detail เนื่องจากว่า พี่เขาเพิ่งทำเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าคราวต่อไปผมเจอ ผมจะถ่ายมาให้ดูเป็น ละเอียดละเอียดยิ่งกว่านี้นะครับ โอเคครับไปดูกันเลยครับผม มาแล้วครับ โอ้โห นี่รถสาย DIY นะ camper นะ เป็นปิกอัพ4ประตูนะครับ DIY Camper เอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีหลักการใช้งานอะไรอย่างไร ไว้เป็นไอเดียนะครับสำหรับคนที่ชอบอยากจะ DIY ดัดแปลงแนวนี้นะครับ โคตรเท่เลย เปิดท้ายมาปั๊บก็จะเป็นห้องนะภายใน เฮ้ยพี่โคตรเจ๋งเลยว่ะ โคตรเจ๋งเลยอ่ะ สวยแล้วอุ้ยแล้วเวลายกขึ้นยังไงมันจะมีรีโมทใช่ไหม เขาจะมีสวิตช์นะ เดี๋ยวผมดูจากข้างนอกนี่นี่นี่เป็นระบบยกออโต้นะโอ้โห ใช้ระบบไฟฟ้าครับ ไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นผ้าใบรถ10 ล้อใช่ไหมพี่ ผ้าใบเรือ พอยกขึ้นเสร็จปุ๊บก็ได้เป็นเหมือนเป็นอีกหนึ่งห้องเลยนะ เราไปดูข้างในกันว่ากว้างแค่ไหนครับผมโคตรฟิลเลยอะพี่โอ้โห ไม่เป็นไร ขออนุญาตนะครับ โหข้างในนี่พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บยืนได้เลยนะ อ๋อนอนข้างบนตรงนี้ แล้วตรงข้างหลังตรงนี้ก็เป็นที่นั่งเล่น มาแล้วครับภายในเนี่ยเห็นไหมพอยกขึ้นไปเสร็จปุ๊บก็จะมี ด้านล่างนี่จะเป็นห้องนั่งเล่นแล้วก็เก็บอุปกรณ์ข้างบนนู้นก็จะเป็นเตียงขึ้นไปนอนครับสุดยอดครับ เป็นยังไงนี่เป็นไอเดียครับพามาดูนะ สุดยอดสุดยอด กำลังมาครับแนวนี้บ้านเรา นอนในรถ นอนในรถ <laughs> หลังจากที่ดูแล้วผมว่าหลายท่านน่าจะเกิดไอเดียนะ ในการที่แบบเอารถที่มีอยู่แล้วเอามา ทำนะให้มันเป็นรถไม่ว่าจะเป็นรถตู้ก็เป็น camper van นะปิกอัพก็เป็น camper truck นะก็เอามาลอง DIY มาถึงจุดนี้ผมว่าหลายคนมีคำถามนะ ทำแล้วจะมีปัญหาเรื่องการต่อทะเบียนหรือไม่นะครับทำแล้วเข้าด่านจะมีปัญหาไหมนะครับ การขับขี่รถนะครับที่บรรทุกตู้แบบนี้ feeling มันจะเป็นอย่างไร ตอบไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าบ้านเราเนี่ย เป็นของที่ใหม่นะของใหม่ น้อยคนนะ ที่ทำแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามนี้ผมไม่ทราบเลยนะครับ เอาเป็นว่า ก็ต้องลองเอาไป DIY ดูนะครับ แล้วก็ถึงจุดที่มันมีปัญหาแล้วก็ปรับปรุงก็แก้ไขกันไปนะครับ ก็อย่างนี้แหละครับงาน DIY ไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดนะครับ ถูกใจเป็นใช้ได้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกด Subscribe ในช่อง YouTube ผมด้วยลาไปก่อน Camping Talk กับพลพัฒน์สวัสดีครับ